รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โทษนะครับพลตำรวจเอกอนันต์ชูวงศ์ครับพลตำรวจโททัชชัยฐิตนีละบุตรผู้กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับอยู่ณที่แห่งนี้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของกองบัญชาการ สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรอรับฟังนโยบายและข้อสั่งการจากท่านนายกรัฐมนตรีครับ ก็ในลำดับแรกผม
ผมพลตำรวจโทวรวัฒน์ วนครบัญชา ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ฝั่ง ไม่ได้นี่
ขอกราบขอบคุณท่าน
ไม่เป็นไร
ที่ให้เกียรติมาตรวจเยี่ยมอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ในส่วนของกองบัญชาการ ประกอบด้วย ผู้บัญชาระดับผู้บัญชาการ รองผู้บัญชาการ
ครับสวัสดีท่าน ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ที่มาอยู่ที่นี้ท่านพี่น้องสื่อมวลชน นะครับ จริงๆแล้วก็ ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ที่นายกรัฐมนตรีเองเนี่ยมา ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นประธานกตรด้วยนะครับ มา เยี่ยมชมนะครับ ให้นโยบายกับท่านกองบัญชาการ โดยเฉพาะเลย นะครับ ส่วนมากก็เจอกันที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แต่ว่า ผมคิดว่า มันถึงเวลา นะครับ ที่ผมจะต้องมาที่นี่นะครับ เราคงไม่ต้อง <coughs> อารัมภบทมากมายนะครับ ว่าทำไมนะครับ ผมว่าเชื่อว่าเป็นที่ประจักษ์ดีอยู่แล้ว ว่าสทเนี่ยเป็นที่ถูกสังคมเพ่งเล็งอยู่เยอะมากท่านก็ต้องยอมรับ นะครับ เหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นในช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่มีการ ย้ายข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าไปทั้งสองท่าน นะเพื่อให้เกิดการ กระบวนการยุติธรรมได้เดินไปได้อย่างถูกต้องไม่มีการก้าวก่ายไม่มีการก้าวล่วง นะครับ แล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายด้วยนะของท่านทั้งสองด้วยเหมือนกัน นะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้สื่อข่าวอยู่ที่นี้นะครับ ท่านรักษาการเองท่านก็ทราบถึงปัญหาดีอยู่นะครับ ว่า เรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ มันถึงเวลาแล้วอะ ที่เราต้อง จัดการให้หมดสิ้นไป นะครับ ถ้าเกิดท่านอ่านหนังสือพิมพ์นะครับฟังข่าวสารมาก็บอกว่าท่านผู้บัญชาการเป็นเด็กคนนั้นเป็นเด็กคนนี้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันก็ไม่แฟร์สำหรับท่าน นะครับ แต่ผมว่าไม่มีอะไรที่จะมาตอบสังคมได้ดีกว่าการที่ท่านปฏิบัติตัวเองดีกว่า นะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ผู้บัญชาการของ หน่วยงานต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ ผมว่าถึงเวลาที่ต้องมีการพิสูจน์แล้ว ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ใครเป็นนายของท่านโดยแท้จริง ไม่ใช่ผมไม่ใช่รักษาการหรอกครับ ผมว่าประชาชน นะครับ หน่วยงานที่ท่านดูแลอยู่ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดูแลเรื่องหวยออนไลน์นะครับ แก๊ง call center เว็บพนันเถื่อน fake news ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย ผมเชื่อว่ากระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ซึ่งเราทุกคนในที่นี้เนี่ยมีความรับผิดชอบ นะครับ ที่ต้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่อย่าง มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ ได้รับความเป็นธรรมในการที่ถูกคุ้มครอง นะครับ ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีก็ไปไกลมาก นะครับ แล้วก็ การที่พี่น้องประชาชนถูกมอมเมา ถูกหลอกลวง ถูกต้มตุ๋น ทั้งหลายเนี่ย บางคนเก็บเงินมาทั้งชีวิต นะครับ ถูกแก๊ง call center หลอกไปเนี่ย หมดเลยนะครับ หมดเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของเงินที่เก็บไว้จะรักษากับพ่อแม่พี่น้อง หรือจะส่งลูกไปเรียนต่อปริญญาโทที่เมืองนอก ผมว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหาของ การที่เขาถูกหลอกลวงครับ ผมว่านี่เป็นปัญหาความมั่นคงของประเทศด้วย นะครับ เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราต้องมาพูดเล่นๆกัน หรือว่า มาสร้างภาพ ผมมาที่นี่ไม่ได้มาเพื่อการ มีการมาสร้างภาพ แต่มีการมาที่นี่เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะในระยะเวลาอันใกล้ เราไม่มีเวลา นะครับ เราไม่มีเวลาแล้ว นะครับ เรื่องของการโยกย้ายต่างๆ ก็ผ่านพ้นแล้วนะครับ เรื่องของการให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปได้ข้างหน้าเนี่ยเราก็มีการทำไปแล้ว นะครับ ทางผู้สื่อข่าวเองก็ถามตลอดเวลาว่าจะมีการทำอะไรต่อไปหรือเปล่า จะมีการปฏิรูป จะมีการพัฒนาอย่างไรต่อไปหรือเปล่า นะครับ ผมว่าเราอย่ามานิ่งกันเรื่องของวาทกรรมดีกว่า วันนี้เนี่ยทำให้มันเกิดเป็นรูปธรรมดีกว่า นะครับ ไม่ต้องไปสนใจแล้วครับ ใครเป็นใครอะไรยังไง ผมเชื่อว่า ไม่มีใครใหญ่ไปกว่าพี่น้องประชาชนหรอก นะครับ ผมว่า ผมต้องการผลงานเร็วๆ โดยเร็วแล้วก็ไม่ใช่ รายเล็กด้วย ผมต้องการรายใหญ่ ผมเชื่อทุกท่านนั่งอยู่ที่นี้เนี่ย ท่านรู้อยู่แล้วว่าหน่วยงานของท่านเนี่ย ใครที่ทำผิดกฎหมายอยู่บ้าง ใครที่พวกท่านสามารถไปตามจับไปตามสืบมาให้ได้ นะครับ ส่วนเรื่องของคดีความของท่านทั้งสองที่ถูกย้ายไปก็ปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปตามหน้าที่ของมันที่ควรจะเดิน เราต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านทั้งสองท่าน นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราต้องเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง นะครับ ไม่งั้นเนี่ยสังคมเดินต่อไม่ได้ เราเองเราก็เดินต่อไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่มาที่นี้เนี่ยก็ถือเป็น ที่หมายอันดีแล้วกันนะครับ เพราะผมมา ไม่ใช่มาว่ามาให้กำลังใจนะครับ มา บอกว่าไม่มีใครใหญ่กว่าพี่น้องประชาชน นะครับ แล้วเราเองเราต้องเดินหน้าแล้วครับ มันไม่มีเวลาที่เราต้องมาหาเหตุผลว่าทำไมถึงทำไม่ได้ ผมเชื่อว่าเราเองเนี่ยเราอยู่ในบริบทของว่าอธิบายให้ฟังตลอดว่าทำไมถึงทำไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วล่ะ มันต้องทำให้ได้มันต้องทำสำเร็จมันต้องจับให้ถึงรายใหญ่ให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นสังคมเดินต่อลำบากเหลือเกินนะครับเป็นปัญหาของความมั่นคงของประเทศ หน่วยงานของท่านถูกสังคมเพ่งเล็งดีอยู่นะครับผมเองผม ยืนยันนะครับผมไม่ปกป้อง ผมจะไม่นิ่งเฉย นะครับถ้าเกิดไม่มีผลงานเกิดขึ้น ตรงนี้มีปัญหาแน่นอน นะครับ เราอยู่พวกเดียวกันเราอยู่ฝ่ายเดียวกัน นะผมเป็นประธานของกตร.ด้วยผมอยากมาให้กำลังใจแล้วก็มา ให้นโยบายว่าเราไม่ต้องคำนึงถึงแล้วครับนักการเมืองหรือใครก็ตามทีที่จะมาครอบงำท่านหรือ มา บงการท่านไม่มี นะวันนี้เอาประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วกัน นะครับผลงานของพวกเราเนี่ยก็จะเป็นที่ประจักษ์ นะครับขอให้เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วเป็นจุดเริ่มต้นใหม่แล้วกัน ของการที่เราต้องมา ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ภายใน30วันเนี่ยขอให้ตั้ง ผลการตรวจสอบผลการตรวจวัด ที่ชัดเจน ว่าจับให้ได้จับใครให้ได้บ้างไม่เป็นเรื่อง หวยออนไลน์นะครับหวยยวนอะไรทั้งหลายแหล่ที่มันมีเกิดขึ้นเนี่ยเว็บพนันเถื่อนเนี่ย นะครับซึ่งพี่น้องถูกมอมเมาอยู่นะครับถูกหลอกลวงทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ นะครับ ขอเลยครับขอเลยว่าตรงนี้เนี่ยต้องให้ทำงานกันอย่างชัดเจนแล้วก็ใกล้ชิดนะครับ เทคโนโลยีไปไกลมากนะครับกระทรวงดิจิทัลเองก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกัน นะครับผมเจอท่าน รัฐมนตรีพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะสั่งการอย่างเด็ดขาด ว่าต้องทำงานร่วมกัน อย่ามีการโยนความผิดซึ่งกันและกันอย่ามีการบอกว่าคนนี้ไม่ให้ความร่วมมือไม่มีนะครับวันนี้ ผมเชื่อผมว่าตรงนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า รัฐมนตรีกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญ กับเรื่องนี้นะครับกระทรวงดิจิทัลเองก็ต้องให้ความสำคัญนะครับ ผมว่า ใช้เวลามาก็ประมาณ5นาทีที่พูดประมาณนี้ นะครับผมก็อยากจะให้ ทุกท่านตระหนักดีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าประชาชนเดือดร้อน เหตุผลที่เรามาทำงานกันตรงนี้ก็เพราะดูแลพี่น้องประชาชน ไม่ใช่คนผิด หลุดล่องลอยไปได้แล้วก็ยังทำหน้าผิดทำทุกอย่างผิดอยู่ นะครับ เพราะว่าถึงเวลาที่เราเองเราเองเราต้อง อยากให้เหตุผลเลยครับว่าทำไมถึงจับไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ต้องจับให้ได้ต้องทำลายให้ได้ นะครับเพื่อพี่น้องประชาชนก็จะได้อยู่อย่างมีความสุขมาก นะครับปัจจุบันเศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้ว อย่าให้เขาถูกซ้ำเติมตรงนี้เลยดีกว่า หรือยิ่งถ้าเกิดเขาถูกหลอกลวงไปเงินเขาหมดไปเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของอาชญากรอีกเหมือนกันก็อาจจะเปลี่ยนผันตัวเองไปทำอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นสารตั้งต้นอย่างหนึ่งเหมือนกันในการที่เราจะต้องขจัดปัญหานี้ออกไป ให้หมดจากสังคมไทย ผมยืนยันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องซีเรียส ยืนยันนะครับการตั้งผลวัดภายใน30วันต้องมีอย่างชัดเจน นะครับ ส่วนกระบวนการยุติธรรมที่ต้องความเป็นธรรมกับข้าราชการผู้ใหญ่สองท่านที่ถูกย้ายไป ก็ให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินต่อไป ให้ความร่วมมืออย่างถูกต้อง นะครับอย่าให้ใครกล่าวโทษได้กล่าวหาได้ว่านั่นเป็นเด็กของใคร เป็นคนของใครอะไรยังไง วันนี้เราเริ่มต้นวันนี้ใหม่นะครับ เป็นวันใหม่เริ่มต้นใหม่แล้วมาช่วยดูแลพี่น้องประชาชน ให้สมกับคำพี่น้องประชาชนมีความคาดหวังไว้ นะครับ ขอบคุณครับ
รัฐมนตรีที่มาให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ให้แนวทางการปฏิบัติ